วันนี้ก็จะขึ้นสายเมนใหม่นะครับ เนื่องจากสายเมนเก่าเปื่อยนะและขาดหมดแล้วนะครับ วันนี้จะขึ้นสายเมนของ 4.5 นะครับ เพราะจะตกอยู่ในระยะ 4.5 นี่ครับ ไลสต็อปเปอร์นะ ให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะย้ายไลสต็อปเปอร์ให้ดูนะครับ ของเก่าไม่ต้องไปทิ้งนะครับ นี่ครับไลสต็อปเปอร์นะครับ สายขาดหัวท้ายนะครับ อันนี้สายเมนนะครับสายเมนที่เราจะเปลี่ยนนะครับนี่ครับ เอาสายที่มีไลสต็อปเปอร์เนี่ยตัวเก่า ผูกกับสายเมนนะครับนี่ครับ ผูกเลย เนี่ยดึงให้แน่นๆหน่อยนะครับดึงไปเลยครับนี่ครับ เสร็จแล้วก็เนี่ยลูดมาเลยครับไลสต็อปเปอร์นะครับ ลูดมาที่สายเมนหลักนะครับนี่ครับ นี่ฮะการย้ายนะครับไม่ต้องซื้อไลสต็อปเปอร์ใหม่นะครับ นี่ครับ ดึงนะ ปื๊ดนี่ครับมาแล้วครับ เห็นไหมฮะแล้วเราก็ดึงสายนี้ออกไปเนี่ย สายเมนทิ้งไปเลยย้ายเรียบร้อยครับ นี่ครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ การย้ายไลสต็อปเปอร์นะครับจากอันเดิมมาสายเมนใหม่นะครับไม่ยากนะครับ ง่ายๆเลย ก็ประหยัดไลสต็อปเปอร์นะครับประหยัดไปอีกหน่อย นี่ครับ เหมือนเดิมครับ อันนี้ก็เป็นสายที่ เอาไว้ล็อกกับคันนะครับนี่ครับ ผมก็จะตัดออกข้างนะครับนี่ครับ ปึ๊บ โอเค เหมือนเดิมครับนี่ครับ จะย้ายตัวนี้นะครับไลสต็อปเปอร์ตัวนี้นะครับ ไปอยู่อันนี้นะครับทำเป็นที่ ผูกหัวไกด์นะครับหัวคันนะครับใครดูนะครับ นี่ครับ เหมือนเดิมนะครับ เอาสายที่ตัดมัดไปที่คันนี้มัดแบบนี้ครับเห็นไหมฮะอันนี้สายเมนเอานี้มัดไปเลย เสร็จแล้วเราก็นี่ครับ เลื่อนมาเลยครับเลื่อนมาตรงที่มัดเนี่ยถึงแล้วเนี่ยถึงที่มัดนะครับ จับแบบนี้เลยครับ ลูดเลยปึ๊ดนี่ครับ เสร็จแล้วก็ดึงออกแล้วครับนี่ออกแล้ว ตอนนี้เราก็จะผูกเป็นที่ล็อกคันนะครับเดี๋ยวดูนะครับ ตรงที่เป็นรอยก็ลึกๆหน่อยตัดทิ้งไปนะครับ เพื่อความแน่นอนนะครับ เนี่ยตรงที่เป็นรอยหักนะครับที่เรามัดนะครับเราก็จะเอาทิ้งไปเลย เนี่ยจะได้อย่างนี้นะครับเป็นห่วง สองรอบครับเกี่ยว หมุนครับ 1 2 2รอบพอครับร้อยเลย นี่ครับดึงไลสต๊อปเปอร์ข้ามมาครับ เป็นเลข8นะครับ เรียบร้อยครับไม่มีหลุดนะครับ สต็อปเปอร์ไม่เสียนะครับ ได้ครับ ผมก็จะขึ้นคันเลยนะครับวัดไปเลยนี่ครับ ลูดออกไปเลยครับจะได้รู้ระยะนะครับ นี่ครับจะล็อกอยู่ที่คันแบบนี้นะครับนี่ครับ นี่ ล็อกอยู่ที่ไหมนะครับที่ไหมเลย ไม่มีหลุดนะครับแบบนี้ นอกจากขาด 4.5 นะครับลูดลงมาหน่อยครับ ก็แล้วแต่ถนัดนะครับ นาท่านใดถนัดแบบไหนก็แล้วแต่นะครับแต่ผมจะทำแบบนี้นะครับถ้ามาที่หมายนะครับ แต่ถ้าอยู่ที่บ้านก็อย่าเตรียมไว้อีกแนวหนึ่งนะครับ อันนี้หมาย ลักษณะการมาที่หมายนะครับเปลี่ยนที่หมายนะครับ เนี่ย ก็จะ รู้ระยะได้ง่ายนะครับ ว่ายาวแค่ไหนนะครับใจเย็นๆครับไม่ต้องรีบ นี่ครับ รู้แล้ว 4.5 นะครับ นี่ครับสุดปลายคันแค่ไหนดูนะครับ นี่ครับ ผมจะให้เหลือ ตัดเท่าปลายคันนะครับนี่ครับ ปลายคันเลย แต่เวลามัดจะ ไม่ถึงปลายคันนะครับจะต้องล่นขึ้นไปนิดนะครับ เดี๋ยวดูครับ ถ้าตก balance ก็ เว้นขึ้นไป เยอะหน่อยครับศอกขวาขวาครับศอกขวาเลย แต่ถ้าตกไม้ตายก็ไม่ต้องไกลมากครับ อยู่ที่เราใช้งานนะครับ นี่ครับวันนี้ก็จะตก balance นะครับ ก็จะเอาขึ้นไปสูงนิดนึง นี่ฮะจากต้นคันนะนี่เลย เลื่อนขึ้นมาเยอะหน่อยครับนี่ครับ นี่ฮะ สูงนิดนึงนี่ครับประมาณนี้ครับ อีกหน่อยก็ได้ครับ นี่ฮะเดี๋ยวสาย balance จะได้ยาวนะครับ ถ้าไม่ตายก็ไม่ต้องเว้นไว้เยอะขนาดนี้นะครับ นี่จะตกเป็น balance นะครับ balance กรณีขึ้นสายหน้าหมายนะครับผมจะทำลักษณะนี้นะครับ ส่วนตัวนะครับ นาท่านใด ทำคนละอย่างก็ไม่ว่ากันนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ศอกขวานะครับเว้นไว้ ล็อกอีกทีครับเพื่อความชัวร์ครับ ล็อกสองชั้นเลยครับ ครับ นี่ครับได้แล้วครับประมาณนี้นะครับ เทคนิคนะครับเทคนิค การย้ายไลน์ stopper นะครับ จากสายที่ไม่ใช้แล้วยังมายังสาย main อีกสาย main หนึ่งนะครับ คงจะเป็นประโยชน์กับน้าๆนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ บางคนขาดก็ย้ายไม่ได้ก็ทิ้งเลยนะครับไลน์ stopper นี่ฮะโอเคนี่ครับ ศอกขวานะครับประมาณศอก เพื่อไว้ผูกสายหน้า balance นะ ก็จะใช้ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ เนี่ยสายหน้า balance นะก็ ไม่ถึงกับสุดคันนะเหลือนิดหน่อย มัน20 เซนครับ25 เซน